นี่ ยกแปลงปลูกหยังไงจำรัดนี่
ปลูกกะหล่ำครับ ปลูกคะน้า
กะหล่ำ เม็ดกะหล่ำ กะหล่ำเพิ่นซื้อมาสองกระป๋อง กระป๋องละ 120 ไว้จำรัด ประมาณนั้นบ่
ครับ
เป็นพันธุ์ใดจำรัดที่
พันธุ์หนักครับ ผมเน้นพันธุ์หนัก
เน้นพันธุ์หนัก
ครับ มันหนัก
คันเน้นพันธุ์แบบพันธุ์เบาคนเขาก็บ่ฮิตแม่นบ่
ครับ
คันเขาเจ้ามายกปึ้งขึ้นมานี่ อยากสนใจแม่นบ่
คันพันธุ์หนัก คันมันสมบูรณ์มันก็หัวใหญ่คือกันครับ
บ่ พันธุ์เบานะบ่
ครับผม
แต่ส่วนมากไอ้จำรัดสิเล่นพันธุ์หนักกันบ่
ครับ จับขึ้นให้มันหนักตึงๆ โลด
วิธียกแปลงขึ้นมาแล้วก็เฮาตากแดดก่อนบ่จำรัดนี่
ครับ ตากแดดไว้เป็นอาทิตย์พู้นแหล้วครับนี่ ฆ่าเชื้อไว้
โอ้ นั่นครับเบิ่ง
ให้มันแห้ง ให้เชื้อโรคมันตายซะก่อน เพราะว่าเฮาบ่ได้หว่านปูนขาวครับ ลดต้นทุนไปแน่
เพิ่นปลูกทุกปี ปีละ 2 ไร่ 2 ไร่จำรัดใส่จักประมาณคิดว่าสองกระป๋องละมั้ง เกิดเตือนซื้อมานี่เนาะ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
2 ไร่ 200 กว่าบาท เพิ่นขายได้ประมาณ 5-6 หมื่นบ่ได้ <laughs> ราคาดีเห็นบ่จำรัด
ครับ
มันราคา